สวัสดีครับวันนี้CHANG MOTO ก็มานำเสนอสินค้าคุณภาพเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็นำเสนอเป็นรองเท้านะครับคุณภาพนะครับจาก TCX ก็เป็นรองเท้าที่มีชื่อเสียงระดับโลกที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ปี 2020 นะครับเป็น TCX DISTRICT นะครับก็ดูดีไซน์ก็จะดู ร่วมสมัยดูเท่ๆกันนะครับหน้าตารูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้เป็นรองเท้าแบบกันน้ำนะครับ waterproof นะครับก็คือเดินลุยน้ำได้นะครับฝนสาดอะไรเงี้ยได้ครับคือก็จะกันน้ำในแนวขนาดนะครับคือแต่ไม่ได้ข้างบนนะถ้ามันไหลตามขาไงก็ว่ากันทำอะไรกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้า การ์ดนะครับให้การป้องกันนะครับด้านในก็มี ตัวชั้นการ์ดอยู่แล้วนะครับเป็น product สำหรับใช้ในการขับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับ ภายนอกวัสดุก็จะเป็นผ้าที่ทนทานนะครับแล้วก็ มีการแบบคือได้เป็นผ้าที่แบบ ที่มีความทนทานสูงนะครับแล้วก็อย่างกับตัวด้านในก็เป็นผ้าชั้นเขาเรียกเป็นตัวกันน้ำด้านในนะครับก็จะเป็นชนิดที่ใส่กันน้ำอะไรประมาณนั้นนะครับรูปลักษณ์ภายนอกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นการผูกเชือกนะครับ แล้วก็มีตัวแถบนะครับตัวกาวตุ๊กแกนะครับแล้วก็ ตัวปิดกลับเข้าไปนะครับก็มีโลโก้ TCX สวยงามนะครับแล้วก็ดึงเชือกเพื่อความกระชับนะครับผมแล้วอย่างตัวรองเท้าเนี่ยก็ทำมารองรับแบบการขับขี่อยู่แล้วนะครับด้วยตำแหน่ง position ของอะไรพวกนี้นะครับแล้วรองเท้ารุ่นนี้ก็จะเป็นพื้นก็จะมี เป็นพื้นยางเลยนะครับก็ออกแบบมาให้สำหรับขับขี่มอเตอร์ไซค์พอดีพอดีอะไรเงี้ย แนวแบบเท่ๆด้วยนะครับสวยงามก็ดูแบบ เหมือน ไม่ได้แบบเป็นรองเท้าที่ ขี่มอเตอร์ไซค์จ๋าเลยแล้วก็ดูมีความลำลองของเขาในตัวแล้วก็ มีสไตล์อยู่นะครับรูปร่างลักษณ์รูปลักษณ์สวยงามนะครับผมตัวภายในก็บุนุ่มๆดีๆอยู่แล้วนะครับจากเข้าตัว CX DISTRICT นะครับก็จะมี2สีนะครับตัวนี้เป็นสีดำนะครับอันนี้เป็น GUN METAL-BROWN นะครับก็คือก็จะมีความแตกต่างของเขาก็คือตัว ถ้าเราสังเกตนะครับตัวนี้ตัวสีนะครับอันนี้จะสีออกเทาๆแบบเป็น GUN metal แบบ เขาเรียกสีเทาเข้มอะไรเงี้ยครับตัวนี้จะดำสนิทเลยจะดำแล้วก็ ตัวนี้เป็นแถบสีน้ำตาลนะครับตัวยางนะเป็นยางสีน้ำตาลตัวนี้เป็นยางสีดำประมาณนั้นก็เป็น ลุค สองลุคนะครับ ว่าจะเป็น ดำล้วนเป็นออกเป็น สีแบบเทาเข้มอะไรประมาณนี้นะครับผมไงก็สนใจไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทางต่างๆของร้าน Facebook นะครับLine แอดนะครับ เว็บไซต์แล้วก็ ทาง YouTube ด้วยนะครับ ผม CHANG MOTO Channel นะครับไงก็ฝากติดตามแนะนำกันเข้ามาด้วยนะครับ ผมไงก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ